ส่วนช่วงนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องตอนนี้ได้ฮิตกันแต่ว่าฮิตแบบพิษๆถูกต้องค่ะก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ในกลุ่มวัยรุ่นนั้นใช่ไหม เออ มันไม่มิ้นไง
อืมแต่ว่านั่นแหละมันอันตรายว่าบุหรี่ทั่วไปเลยนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางรัฐบาลเขาก็ออกมาตรการแคมนาปราบบุหรี่ไฟฟ้าที่ระบาดในโรงเรียนเลยนะคะรายละเอียดเป็นเผื่อติดตามพร้อมกันในช่วงของ
อ๋อ แรงสะกิดสะกิดขาวค่ะ
แรงสกิดสกิดข่าวค่ะ แรงสคิด สกิดข่าว มาตรการแคมปราบบุหรี่ไฟฟ้าระบาดในโรงเรียนจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีเรื่องจะมาแน่นเตือนกันถึงพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหนูๆเพราะนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกกระทรวงศึกษาธิการเขาได้เปิดเผยว่าพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนี่นะเขาขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ความสำคัญได้ออกเสมาตรการเข้มในการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งข้อสำคัญอันดับแรกก็คือต้องทำให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ไฟฟ้าโดยทางตำรวจสืบสวนเขาจับกุมร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่รอบสถานศึกษาทุกแห่งอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมกับตัดวงจรรายใหญ่ปราบปรามช่องทางออนไลน์รวมถึงประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้ความรู้แก่ชุมชนสถานศึกษาเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็อันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทางนี้ในนาบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินที่เป็นอันตรายมากกว่าบุหรี่มวนแล้วก็แลเหมือนว่าบุหรี่ไฟฟ้าเขาจะมุ่งเป้าไปที่เด็กเยาวชนโดยผลิตให้มีรูปแบบเป็นตัวการ์ตูนกล่องนุ่มให้เล่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็เข้าถึงง่ายจนเด็กนี่แหละซึมซับโดยไม่รู้ตัวก็นับว่าเป็นภัยคุกคามเยาวชนที่ต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเทพานมาในนาพลตำรวจเอกเพิ่มพูนก็ได้กำชับสถานศึกษาทุกสังกัดทั่วประเทศให้เข้มงวดตรวจตาการนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในโรงเรียนอยู่เสมอโดยกำหนดให้โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาเนี่ยนะเป็นสถานที่สาธารณะต้องเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งเม็ดแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะกระทรวงศึกษาธิการเขาก็มีการหารือกับกระทรวงสาธารณสุขว่าจะทำพันผือพอพบเห็นนักเรียนครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยนะกระทรวงศึกษาธิการเขาก็มีมาตรการสื่อสารลงไปในโรงเรียนทุกแห่งว่าหากพบในเด็กนักเรียนเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนผิดเราต้องคิดว่าเขาเป็นเหยื่อโดยจัดให้มีตัว drop box นี่นะเพื่อย้อนบุหรี่ไฟฟ้าลงไปเหมือนเวลาผ่านด่านศุลกากรต่างๆโดยการยึดของกลางก็จะส่งต่อไปให้ตำรวจได้ทำลายนอกจากนี้นะก็ยังพบการโปรโมทบุหรี่ไฟฟ้าว่าสูบแล้วเทสูบแล้วดีว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มียอดวิวแล้วก็มียอดไลค์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้คนใช้งานมากที่สุดแล้วก็ฮิตมากในอาเซียนตอนนี้ก็เลยทำให้การระบาดในเด็กในย้ายไปเร็วมากเพราะว่าเด็กคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีอันตรายและก็ผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านั่นแหละจ้าดังนั้นในนาการร่วมมือกันป้องกันแล้วก็ปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าไม่ให้เข้าถึงตัวเด็กก็เลยต้องอาศัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการกวาดล้างจับกุมผู้ขายการปิดกั้นช่องทางออนไลน์การให้ความรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าหรือหากจำเป็นก็ต้องให้มีการบำบัดนั่นแหละจ้าซึ่งทุกหน่วยงานก็พร้อมทำงานร่วมกันน้องสาวหน่อยก็เลยอยากเน้นย้ำในส่วนของสถานศึกษาและก็ผู้ปกครองอย่าลืมเป็นหูเป็นตาแล้วก็คอยตักเตือนน้องๆด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย